สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณา โสดานะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่ 2 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Kahoot กันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่า Kahoot เป็นยังไง เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับ Kahoot กันก่อนนะคะ Kahoot เป็นโปรแกรมเพื่อการศึกษา สามารถทำแบบสอบถาม คำถาม หรือใช้เพื่อการอภิปราย สำรวจ และที่สำคัญ สามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ ประโยชน์ของ Kahoot
สามารถทำเป็นแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน เพื่อช่วยในการประเมินผลการเรียนของผู้เรียนได้ สามารถกระตุ้นความกระตือรือร้นของนักเรียนได้ดี และที่สำคัญ นักเรียนและคุณครูได้มีส่วนร่วมกันในชั้นเรียนค่ะ
ข้อจำกัดของ Kahoot ไม่สามารถใช้งานแบบออฟไลน์ได้ จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นักเรียนบางคนอาจไม่มีมือถือ หรืออาจจะมีมือถือแต่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ผู้ตอบต้องอยู่ในสถานที่เดียวกันกับผู้ถาม จึงจะสามารถมองเห็นคำตอบ และตอบคำถามได้ค่ะ ข้อดีของ Kahoot สามารถเข้าใช้งานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถโชว์คะแนนให้รู้ได้ทันที สามารถเล่นได้จำนวนมากในครั้งเดียว และสามารถตั้งคำถามเป็นรูปภาพหรือเป็นภาษาไทยได้ ส่วนข้อเสียของ Kahoot นะคะ นักเรียนที่อยู่ใกล้กันจะสามารถลอกคำตอบกันได้ และถ้าครูผู้สอนอยากรู้คะแนนของนักเรียน ต้องไล่จดคะแนนนักเรียนทีละคนค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเข้าใช้งาน Kahoot ผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็จะมี 2 ช่องทางหลักๆเลย ซึ่งช่องทางแรกนะคะ ก็จะเข้าไปที่ kahoot.it นะคะ เป็นช่องทางสำหรับนักเรียนค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือ kahoot.com ค่ะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางสำหรับการสร้างคำถามค่ะ โดยจะทำการ Sign up เข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อทำการลงทะเบียนค่ะ ซึ่งในกรณีที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถทำการล็อกอินเข้าไปในระบบได้เลยนะคะ เมื่อเราสามารถเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าโฮมให้เห็นดังนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อเราจะสร้างคำถาม เราก็ต้องคลิกไปที่ปุ่ม Create Kahoot ค่ะ ซึ่งปุ่มนี้จะทำให้เราสามารถสร้างคำถามไว้สอนนักเรียนได้ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มสร้างคำถามนะคะ เราต้องมาเลือกประเภทของคำถามก่อน โดยกิฟก็จะเลือกประเภทเป็นแบบหลายตัวเลือกค่ะ เมื่อเลือกประเภทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าต่างๆ โดยลำดับแรกก็จะตั้งค่าหัวข้อเรื่องกันก่อนนะคะ ซึ่งลำดับนี้นะคะ คลิปก็จะเลือกเป็นหัวข้อของคำลักษณะนามค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการใส่รายละเอียดหรือว่าอธิบายคำถามค่ะ เมื่อเสร็จลำดับนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเลือกภาษาค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ เราสามารถเลือกภาษาอะไรก็ได้ เมื่อเลือกภาษาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตั้งค่าประเภทของผู้เข้าร่วมค่ะ โดยจะเป็นตั้งค่าให้เห็นคนเดียวหรือว่าให้ทุกคนเห็นก็ได้ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าปกของคำถามค่ะ โดยเราจะนำรูปจากเครื่องโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของเรามานะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการตกลง เรามาเริ่มสร้างคำถามกันเลยค่ะ โดยลำดับแรกนะคะ เราก็จะทำการ เขียนคำถามลงไปค่ะ พิมพ์นะคะ พิมพ์คำถามลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเลือกรูปค่ะ หรือว่าจะเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ แต่ลำดับนี้เราจะทำการอัปโหลดจากเครื่องโน้ตบุ๊กของเราลงไปค่ะ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ Key Choice ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการติ๊กถูกในข้อที่ถูก แล้วทำการกำหนดระยะเวลาค่ะ โดยการกำหนดระยะเวลาเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับความยากง่ายของคำถามด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนครบจำนวนข้อเลยค่ะ เมื่อสร้างคำถามเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถแชร์ให้ผู้อื่นเข้าร่วมเล่นเกมได้เลยค่ะ ก่อนจะเริ่มเล่นนะคะ ก็จะปรากฏรหัสดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งจะแต่ละรอบจะมีรหัสที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งผู้เล่นจะต้องคีย์รหัสลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อเล่นต่อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผู้เล่นก็จะเข้ามาอยู่หน้าเว็บแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ
เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏลำดับ 3 ลำดับที่ได้คะแนนมากที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ รู้จัก Kahoot กันมากขึ้นไหมเอ่ย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ